อันนี้เป็นเทอร์โบของอะไรครับ
เป็น HX 4 โคเซต HX 40ครับ
อันนี้ boost อยู่เท่าไหร่พี่
บูทประมาณใช้อยู่ประมาณ40ครับ
สวัสดีครับ ผมนิวทรัคไทยแลนด์นะครับผม ตอนนี้นะครับก็อยู่กันกับรถนะครับผมเป็นดราก้อนนะครับผมครับผมก็มาดูกันเลยครับว่าคันนี้เขาแต่งอะไรบ้างแล้วเป็นสเต็ปไหนอะไรยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของรถกันครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองแล้วครับผม
ชื่อเบิร์ด สิทธิพันธ์เบิร์ดครับ
ครับ โอเคครับคันนี้เป็นดราก้อน
เป็นดราก้อนตัวปี 99 ครับ
99
มาแปลงหน้าเป็นตัวดราก้อนตัวล่าสุด
ตัวล่าสุดนี่เป็นปีเท่าไหร่นะ
ปี 2002 ครับ
2002
ใช่ครับ
แต่จากหน้านี่เป็นตัวนี้เลยนะทรงนี้เลย
ใช่ครับ
ตรงโลโก้นี่อ่ะเป็นตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ครับ
เปลี่ยนมาเป็น 2002 ก็จะมีฝากระโปรงบานหนึ่ง
ใช่ครับมี
อันนี้เป็นของที่ไหนครับ
เป็นของงานเปรมครับ
อ๋อเป็นคาร์บอน
ใช่ครับ
ตัวแรกๆป่ะหรือตัวล่าสุด
น่าจะตัวแรกๆนะครับ ฝาโปรงตัวนี้ครับ
ได้มาตอนนี้บานเท่าไหร่ได้ที่ได้มา
ตอนนี้บายก็ประมาณ10,000 กว่าบาทครับ
10,000 กว่าบาทเหมือนกัน
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นฝาเจาะอยู่แล้วป่ะ
ใช่ครับเป็นฝาเจาะเป็นฝาแล้วก็มาเจาะอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อคือมาเจาะเอง
ใช่ครับกันบินไป
อ๋อเพราะว่ามันเป็นคาร์บอนคาร์บอน pure เลยใช่ป่ะอันนี้
ใช่ครับคาร์บอน pure เลยครับ
มันจะไม่แข็งแรงเท่าฝาหุ้มอะเนาะ
ใช่ฝาเดิม ต้องกันบิน
การบินปลอดภัยไว้ก่อนใช่ป่ะเนาะ
ใช่ใช่
นี่ ก็มีกันชนนี่ตัวเดิมป่ะ
กันชนที่แรกมันเป็นหน้าเหล็กครับ
หรือเบิกใหม่ อ๋อ
เป็นหน้าเหล็ก
อันนี้เป็นเบิกมาใหม่ป่ะ
เป็น ใช่เบิกใหม่มานั่นใหม่มาแปลงใหม่ไปเลยแปลงใหม่ทั้งชุดเลยครับ
คันนี้ได้เป็นสีเขียวอะไร
เขียวเป็นเขียวเดิมติดรถเลยครับ
อ๋อ
ใช่เขียวเขียวเดิม
หาสีเขียวนี้ยากนะ
ใช่ครับ
จะเป็นสีบอลไม่ก็สีขาวเงี้ยคุณนะ
ใช่ครับ
สีเขียวอันนี้หายาก คันนี้นี่ก็อยู่กลุ่มชมพูเพชรด้วยใช่ปะ
ใช่ครับกลุ่มอยู่กลุ่มชมพู่เพชร
ล่าสุดนี่ได้ไปจอดเขาปะ
ไม่ได้ไปครับตอนนั้นยัง ไม่ค่อยนั่นเลย
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวไล่มาดูด้าน
ครับ
ล้อครับคันนี้ใช้เป็นของอะไรครับผม
เป็น ล้อ P1 ครับงานไทยครับ
อ๋อล้อ P1 Racing
ใช่ครับ
งานไทย
ใช่ครับ
เห็นคนใส่กันน้อยนะตัวนี้
ใช่คนใส่กันน้อยครับ
มันก็เป็นรถยุค 90 นะเนาะ
ใช่ครับ
ล้อ
ตอน
อันนี้ได้มาชุดเท่าไหร่ได้
ชุดมาได้ประมาณ10,000 กว่าบาทครับ
10,000 กว่าบาท
ใช่ครับ
ก็มีเบรกอันนี้เบรกเป็นของอะไรครับผม
เป็นเบรกอาริโต้จาน315ครับ
อ๋อออริโต้จาน315 อันนี้ได้มาชุดเท่าไหร่ครับ
ไม่เกิน7,500ครับ
โอ้ 7,500เองเหรอ
ใช่ ใช่ไม่เกิน7,500
แค่นี้ก็สวยแล้วเนาะ
ใช่
ล้อก็ขอบ18ยางเป็นดูราเทิร์นเนาะ
ใช่ครับยางเรือเทิร์น
235 40
26
อ๋อหน้าหลังหน้ากับหลังนี่ หน้าโหลดน้อยกว่าหลังปะ
หน้า
รู้สึกนะ
ข้างหลังจะโหลดน้อยกว่าหน่อยหนึ่งแล้วข้างหน้าขึ้นมานิดหนึ่ง
เหมือนจะเชิดๆนิดนึงเนาะ
ใช่ครับ
ช่วงล่างข้างหน้านี่ใช้เป็นของอะไรพี่
เป็นของเดิมอัดน้ำมันเอาครับ
อ๋อใช้เป็นของเดิมอัดน้ำมันแทนไป
ใช่ครับ
ก็แค่นี้ก็พอแล้วเนาะใช้ได้อยู่
ใช่หนึบหนึบได้อยู่
<laughs> โอเคครับ
ครับ
ภายนอกก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ
ใช่ครับ
ก็จะมีแค่ กระจกมองข้างเป็นคาร์สแควร์
ใช่ครับ
อันนี้ติดสติ๊กเกอร์มันซ่าเฉยๆใช่ปะ
ใช่ครับสติ๊กเกอร์
ให้ดูสวยงามนิดนึง
ใช่
แล้วก็มีแป้น
แป้
ด้วย
นคาร์บอน
เนาะ อันนี้ของมอสคาร์บอนนี่ใช่ปะ
ใช่ใช่ครับคาร์บอน
สวยมาก คันนี้ก็จะเป็นรถใช้งานอยู่เนาะ
ใช่เมื่อก่อนรถใช้งานมากเลย <chuckles>
ก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับยังไม่ได้เก็บสียังเป็นสีเดิมอยู่
ก็ยังมีแม็กไลเนอร์อยู่ปกติ
ใช่
เน้นใช้งานไปก่อนช่วงนี้ ก็ข้างหลังก็เป็นดิสเบรกด้วย
ใช่ข้างหลังเป็นดิส
อันนี้นี่เป็นของอะไรครับ
เป็นของทูเปอร์ครับเป็นเพาทูเปอร์ครับ
เปอร์ มีคันนี้มีเบรกมือในตัวด้วยปะ
ใช่ครับผมมาแปลงเป็นเบรกมือ
อ๋อ โอเคยางข้างหลังก็ดูเทิร์นเหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้หน้าล้อหน้ากว้างเท่าไหร่หลัง
9 ครึ่ง 10 ครึ่งครับ
เท่าไหร่ หน้า9 ครึ่งหลัง10 ครึ่ง
ใช่ครับ
แต่ก็หน้านี้ไม่ล้นเลยเนาะ
ใช่เพราะ
หลังก็ อันนี้นี่ผ่านด่านโดนปะไม่โดนเนาะ
ไม่อาจจะไม่โดน <chuckles>
เพราะว่ามันแค่ 2 นิ้วเอง
ใช่ครับ
มันไม่ได้น่าเกลียดอะไรมาก โอเคช่วงล่างอันนี้เป็นของอะไรครับผม
ช่วงล่างก็มีโช้คมิยาบาโตะคู่หนึ่งครับไม่มีอะไรมากครับ
เป็น อ๋อ อันนี้แบตอยู่ใต้ท้องด้วย
ใช่ครับแบตอยู่ใต้ท้องครับ
แล้วมันไม่โดนน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับใช้มาก็พอก็สองปีฝ่าแล้ว
อ๋อ แสดงว่าห้องเครื่องก็โล่งแล้ว
ใช่ครับ
เนาะใช่ โอเค ก็มีฝาท้ายนี่งานหุ้มปะ
เป็นงานหุ้มครับ
งานหุ้มมอนซ่า ตัวแรกๆอะนะลายตัวนี้ตอนนั้นหุ้มมาเท่าไหร่ได้พี่ราคา
ใช่ ผมหุ้มมาประมาณ ไม่เกิน 5,000นะครับประมาณ5,000ได้ใช่
5,000 นี่ครับ
ซื้อฝาเราต่างหาก
ไฟท้ายก็ยังเหมือนเดิมอยู่
ใช่ครับ
ตัวของมันเลยเนาะ
ใช่
โอเค นี่ครับกลุ่มชมพู่เพชรใช่ไหมชมพู่เพชร
ใช่ครับ
อันนี้อยู่มานานยังครับผม
อยู่มาก็2-3 ปีแล้วนะครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาได้ดูห้องโดยสารนะครับผมคันนี้ในห้องโดยสารมีอะไรบ้างครับผม
ก็ไม่มีอะไรมากครับ
เห็นที่เห็นมีเครื่องเสียงด้วยเนาะ
ใช่ ยังไม่ได้รื้อออกเลย <chuckles> เครื่องเสียงเครื่องซิ่ง
เอาฟัง <laughs> เนาะ รถซิ่งก็ต้องมีเครื่องเสียงนะไว้ฟังเปิดเพลงเล่นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็มีพวงมาลัยเป็นนาดี้ใช่ปะ
ใช่ครับ
ก็จะมีค้ำตัวหนึ่งข้างใน ค้ำซีอันนี้เป็นของอะไรครับ
เป็นของพี่ท็อปบาซิ่งเพชรบุรีเนี่ยครับ
อ๋อ คันนี้ก็มีเปลี่ยนเบาะเป็น
ดิกาโลครับ
ริคาโล ตัวนี้เป็นตัวไหนล่ะครับ
เป็นงานไทยครับตัวนี้
งานไทยได้มาเท่าไหร่นะพี่ตัวนี้
ใช่ ได้มาประมาณ 5,000 กว่าบาทครับไม่แพงครับ
ถือว่าถูกเลยนะ
ใช่
สภาพก็ยังดีอยู่เนาะ
ใช่ครับ
มาพร้อมรางเลยปะ
มาพร้อมรางเลยครับ
ถูกดีแสดงว่าได้ ราคาที่ดีมากเลยนั้น <laughs> โอเค เรามาไล่ห้องเครื่องหน่อยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูไฮไลท์ของวันนี้นะครับผมก็เป็นห้องเครื่อง โอเค เดี๋ยวให้พี่ไล่เลยครับว่าห้องเครื่องคันนี้เป็นสเต็ปไหนอะไรไง
เป็น 2005 ฟิตเดิมครับ
คือเอาตัวที่ว่าติดลบมันเนี่ยแล้วก็ฟิตให้มัน
ใช่ฟิต
แน่นขึ้น
ใช่ครับ
แล้วพวก รอบนอกก็จะมีเทอร์โบอันนี้เป็นเทอร์โบของอะไรครับ
เป็น HX4 โคเซต HX40 ครับ
ก็จะมี ตะข่ายกันข้างหน้าไว้กันพวกของอะไรเข้าไปข้างใน
ใช่ครับมีตะแกรง
อันนี้บูทอยู่เท่าไหร่พี่
บูทประมาณใช้อยู่ประมาณ40ครับ
40ก็ได้เรื่องอยู่นะ 40
โอ้ได้เรื่องอยู่เลย <laughs> เสียว
<laughs> ระบบส่งกำลังเป็นของอะไรพี่ พวกเกียร์พวกคลัตช์
เป็นเกียร์คอม
ก็จะมีท่ออินเตอร์อันนี้เป็นงาน ที่ไหนอะไรเงี้ยครับท่ออินเตอร์
เป็นของช่างอ้นถ้อยดีครับ
ช่างอ้นท่อดี
ใช่ครับ บ้านแพ้ว
ใช่ สวยสวย ปกติเขาจะเดินตรงมาเลยปะอันนี้แล้วก็เราเอาแบบบอกเขาใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับ ใช่บอกเขาอย่างนี้
ให้เขา เดินขึ้นนิดหน่อย แล้วก็จะมี พวก ท่อไอดีอันนี้เป็นงานสร้างของอ้นด้วยใช่ปะ
ใช่ ช่าง ใช่ครับช่างอ้นเหมือนกันครับ
แล้วก็มี หม้อน้ำปีเนียมอันนี้ของดากอนเลยใช่ปะเดี๋ยว
หม้อน้ำ ใช่ครับเป็นของดากอนเลยเป็นตรงรุ่นเลยครับ
อ๋อตรงรุ่นแต่เป็นอลูมิเนียม
ใช่ ใช่ครับ
ด้านอินเตอร์เป็นกี่นิ้วอะไรเงี้ยครับ
เป็นน่าจะมาประมาณ2 นิ้วครึ่งนะครับ
น่าจะประมาณ2 นิ้วครึ่ง
น่า
ได้อยู่
ได้
เย็นใช้ได้อยู่เนาะ
ใช่ครับไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความร้อนเลย
อ๋อ ท่ออินเตอร์กับ ท่ออินเตอร์เนี่ยหรือว่าไอดีเนี่ยรวมกันแล้วเท่าไหร่ได้พี่ทำอ่ะ
ผมทำมาหนแรกเมื่อก่อนผมเป็นโบเล็กผมทำมาประมาณ20,000 ฝ่าๆครับ
อ๋อแล้วก็มาอัพเป็นโบใหญ่
ไทย ใช่ครับ
แก้ไข
เป็นไทเทแท้
อ๋อเป็นไทเทใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อสวยดีแล้วก็จะมีพวกกระปุก พักน้ำอันนี้เป็นกระจกใช่ป่ะกระปุกนี้
กระปุก พักน้ำครับ
พักน้ำพักน้ำ
ใช่ครับ
HPD อันนี้ระบบน้ำมันเป็นของอะไรครับ
ระบบน้ำมันเป็นของธรรมดาครับระบบน้ำมันอ่ะ
อ๋ออันธรรมดาแต่ก็
ใช่ครับ แค่ใช้ได้อยู่ครับ
เนาะ
ไม่มีปัญหา
พวก fitting ก็ใช้ได้อยู่
ใช่ครับไม่มีปัญหาอะไร
คันนี้นี่ที่ทำ รวมทั้งหมดห้องเครื่องเนี่ยทั้งภายในห้องเครื่องทั้งหมดอะใช้งบไปหลักไหนได้
ก็ หลักๆก็ไม่น่าจะไม่เกิน300,000ครับทั้งหมดเลยอะ
ทั้งห้องเครื่องทั้งหมดเลยนะ
ห้องเครื่องก็ประมาณทำเครื่องมาด้วยนั้นก็ประมาณ ไม่ถึงแสนครับ
ก็ประมาณ 100,000เนาะ
ประมาณ 100,000 ใช่ครับ100,000
ทั้งคันนี้ประมาณ300,000จบ
ใช่ครับ
แต่อนาคตก็อาจจะทะลุกว่านั้นอีก <laughs> ใช่ไหมคนเริ่มจะเล่นกันเยอะ โอเคสำหรับคันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันครับพี่เดี๋ยวให้พี่ฝาก ผลงานแล้วก็ช่องทางการติดต่อพี่นะครับ
ผมชื่อเบิร์ดไร่สะท้อนครับ
ครับผม
092-635-7315 ครับ
ครับ โอเคสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณนะครับพี่
สวัสดีครับ